อู้เห็ดกอเนาะ จุ่มงาม
จุ่ม
อีกสองเนาะ โอ้งามแฮงจ้ะ มันกอแดงจ้ะ อุ้ย เลี้ยงสีซ้ำนี่กำลังงามเนาะ อุ้ย แล้วโงกยากจ้ะแล้วโงกยากขาลายเนาะ
จุ่มนิดหน่อยครับ
โฮมเห็ดเผิงขาลายมีแต่เห็ดเผิงขาลายเนาะ
มาครับ
อุ้ย เห็ดปวกไฟจ้ะ อุ้ย มีเนาะอุ้ยงามแฮงเนาะ ขาอวบแฮงหุ่งดำตอนนี้ดำเห็นบ่
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปส่องมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ามื้อนี้มิวหน่อยกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนพิกัดจ้ามาป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี มากับสองเอื่อยอีสานบ้านฉันจ้า
แม่นครับ
ฝากเขาไปติดตามเพิ่นนำแน่เด้อจ้าก็มาพบกัน
พ่ อน้องปามีกับแม่น้องปามีเนาะ
จ้าพ่อน้องปาหมีกับแม่ปาหมีเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานเพิ่นก็มานสองตาเลยจ้ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งว่ามื้อนี้สิมานบ่ มื้อนี้เฮามาพบกันในวันที่
15ครับผม15 กันยาครับ
จ้าวันที่15เนาะกันยายน2566จ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่าสิมานบ่ฝนก็ตกลิ้นมาอีกแล้วเนาะ
แม่นครับ
ดอกแดงแหงมานเฮาเนาะ เห็ดกอแดงจ้ะมื้อนี้เข้าป่าแต่เช้ามื้อ อีกสองเนาะ โอ้งามแฮงจ้ะ มื้อนี้เข้าป่ากับ สองอีสานบ้านฉันเนาะมากับเอื้อยกับอายจ้ะ
แม่นครับผม
อุ้ยมีแต่จุ่มใหญ่ๆงามๆ นี่จ้ะ
ขอนะ
จ้ากอแดง ดอกบานใหญ่ปานใดเนาะ ตัวนี้สีขาวๆ ตัวนี้นาแหล่เนาะ
แม่นครับ
เจ้าของเพิ่นมาเฝ้าแต่เช้าอยู่ นาแหล่เนาะ เฮ้ย ตีนหักใหม่ทีละ
งามผมบ่พี่นะ
เพิ่งขาลายเนาะโอ้ยขา อวมแห้งจ้ะ
สองดอกครับพี่น้อง
สองดอก อุ้ย ตุปุแห้งขาเพิ่น นาแหล่เนาะ นี่จ้ะ เอ้ย พี่ดิ ขาลายเนาะ สองจ้ะ อีกดอกหนึ่งไม่น้อยบ่เห็น ไอ้ตองปิดเพิ่นบ่หรือหมายทับเพิ่น
ไม่ครับครับ
<laughs> หุ่มนี้พอหลายดอกอยู่เนาะ เพิ่งขาลายจ้ะ โอ้บ้านแค่งาม เจ้าของเพิ่นเฝ้าเลย เอ้ยหอยเพิ่นเคลียร์ขนาดเนาะ ซ้ำนี่กำลังงามเนาะ พอดี แต่ว่าดอกแข็งดีเนาะ
แม่นครับ
เห็ดถ่านไผเนาะเหยียบเห็ดถ่าน มุนอุ่ยปุ๋ย อะไรจ้ะ จุ่มเนาะ
ครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศในป่าตอนนี้ครับ ฝนตก มื้อนี้ก็มากับ อีสานบ้านฉันครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพิ่นด้วยนะครับผม มื้อนี้ให้เพิ่นพามาครับพี่น้องมื้อนี้
จักสิเป็นจังไดแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ลุ้นเบิ่งครับ
ไปครับไปลุ้นต่อครับผม
นี่ พี่ดอกน้อยเพิ่น
นี่น้อยงง นี่ดิ
นี่ติดดินเลย พี่ดอกนะ ของขาลายจ้ะโอ้ย มีเจ้าของนำ โอ้ย โอ้ขาลายจ้ะ
หวานเนาะ
จ้าบานแข็งอยู่เลยเอา หลุด นี่ แดงนะเนาะ
จูบเนาะ
สองจ้า อู้เห็ดกอเนาะ จุ่มงามแห้งจ้ะ ขาลายเนาะ
จูบนิดหน่อย
ตุกปุกตุกปุกคนนะขาเพิ่น งามแห้งจ้ะ ขาน้องยุงเนาะ เฮ้ยดอกกำลังงามเลยจ้ะ <laughs> ตัดเอา ขาลายจ้ะโอ้ดอกนี้เพิ่นถือแมงกินเนาะ
เอาได้
ได้จ้ะได้ ขาลายจ้ะ อู้งามแฮงเนาะ ขาอวบแฮงจ้ะพี่ดอกนึง เพิ่นว่าพามาเบิ่งเห็ดผึ้งขาลายก่อนเห็ดนาแลกับเห็ดกอบ่ทันเขาเนาะ
แม่นครับ
ขาลายจิ๋ว
แม่นครับ
ขาลายจ้าแต่งามๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ขาลาย โอ้ย งามแท้ปาด ดึงเห็ดออกจากกล่อง นั่งอยู่ไกล ผึ้งดำจ้า เห็ดผึ้งดำจ้ะตากล่องว่าแต่ก่อนไม่ดำ
แต่ก่อนบ่ดำ แต่ก่อนขาว
แต่ก่อนขาวตอนนี้ ผึ้งดำ ตอนนี้ดำแม่นบ่
ดำเลย
อุ้ย สวยมากเลยนะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยกำลังเห็นเนาะ
เห็นดอกเดียวพี่น้อง
ดอกเดียว โฮมเห็ดผึ้งขาลายมีแต่เห็ดผึ้งขาลายเนาะ
เหมือนครับ
บ่มีเห็ดอื่นเลยจ้ะ มีอีกสองจ้า งามงาม นี่หนึ่งดอกจ้า ไม่ ลองยงเนาะ
แม่นบ่
แมนจ้า
คือดอกน้อยแต่
เฮ้ยเพิ่นเป็นแบบดอกสีเหลืองบ่แม่นดอกสีแดง เห็ดหน้าหวานเนาะ กะเห็ดผงนกหน่อยนะจ้ะ แซ่บคือกันเลย ตูมเพิ่น โอ้ย
มันถึงไหนนี่เนาะ
เอาแต่ตูมเพิ่นเนาะโอ้ บานทิ่มหลายจ้ะ เลือกเอาเลือกเอา มีเท้าแห้ง จ้า กำลังงามเลยเนาะทำนี้เนาะ
จุ่มนะ
จ้ะ เห็ดหน้าเลยจ้ะ เห็ดหน้าแร่ พี่ อู้ตูมเพิ่นงามเนาะ นี่แม่เน้นบ่ ผุดอยู่ในอุ้มลกโคก เรื่องใส่จัง ตัดค่ะ
ไปทางตรงไหน
อันนี้เป็นเขา
ไม่มีเท่าไหร่ตัวนี้กัน จุ่ม
เลือกเอาเนาะ อู้มาออก ดีคนเนี่ย ใช่ล่ะใช่ล่ะ นี่ที่ว่าอู้เพิ่นเอาบ่ได้เลยเพิ่นถือฝนจ้ะ ตัวนี้ก็เอาบ่ได้ถือฝนเอาไปกระล้างบ่ได้จ้ะ ก็ปล่อยมันเป็นเสือเนาะ
เดี๋ยว
เจ้าของเพิ่นเอาให้เจ้าของเพิ่นซะ นี่ งามงาม เป็นงามเนาะ
แม่นครับ
ดอกเนี่ยพุ่นนะคะ อุ้ย ละโงกยากจ้ะละโงกยาก สี่ สี่สี่สี่เฮาเอาแต่ขาเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
บ่เพิ่นเอาไว้จ้ะ เฮ้ย แกงอิ่มเลยนี่สี่ดอกนี่พุ่นน่ะ
สีดอกใหญ่ๆเลยนะ
จ้างามแฮง ผมก็เอาขาลายต่อจ้ะดีดอกนึง เกือบเหยียบเกือบเหยียบ
กำลังงามๆเลยเนาะ
<laughs> หน้าหวานเนาะ
แม่นครับ
ดอกนึงจ้ะตุ่มนึง
หลายครับพี่น้องหลักหนึ่งครับ
แดงล้างสำเนาะ ทานจ้ะ
ทานหน่อยป่ะ
จ้าทานเนาะ กอจ้ากอแดง เฮ็ดหน้าหวานมาออกอยู่หงเฮ็ดกอจ้ะ นี่ดิ กอแดงจ้า แหน่เนาะ ลิ่มไปเนาะ แล้วดอกสองดอกจ้ะ น่าเลยเนาะ
แม่นครับ
มองออกเท่าแล้วก็มีจ้ะมองกำลังก็มี โอ้ น่าเนาะ ดอกพอดีเลยจ้ะ ดอกละคำคำละดอก นะ ซ้ำนี่ก็ได้เอาเลยเนาะ
เฮ็ดตรงนี้
เฮ็ดหน้าแหล่จ้า อุ้ย เลี้ยงสี นี่แต่กำลังพอดีเนาะ แต่ว่าถ้าสิดีก็ต้องใหญ่กว่านี้แน่จักหน่อยเนาะ
ดีเธอเป็นหน่อยแห้งเนาะ
จ้านี่เลย แต่ว่าก็ยังถือว่าเอาได้จ้ะ อุ้ย เห็ดปวกไฟจ้ะโอ้ย มีเท่างัดขึ้นอยู่วะนี่ ขับรถผ่านเนาะ เนี่ยมาเบิ่งจ้ะ
เธอเนี่ยทั้งพูนพี่น้อง
จ้ะ โอ้ย ตัดออกเพิ่นไว้เป็นเสือนี่ อ๋อ บ่หลายดอกจ้ะ โอ้ยสิออก หลายๆกว่านี้เนี่ยก็บ่ นั่น เห็ดปวกไฟงามแห้งจ้ะ หอมไปเอา ก็แดงจ้ะ เขาก็บ่เห็น ดอกนึง ขาลายเนาะบัดนี้ เอ้ยเบิ่งดิล่ะ ดอกใหญ่หนาแฮง ทานจ้าโอ้
ทานหน่อย
จ้ะ อุ้ย งามเนาะเห็ดก่อทางนี่ดอกใหญ่ขนาดจ้ะ อุ้ยเนาะเบิ่งดิล่ะ นะ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ สิเที่ยงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ เฮ็ดเฮาก็ถือว่ามาอยู่ครับวันนี้ ไปครับพี่น้องไปสรุปเฮ็ดกันพี่น้องครับผม
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะ มาป่าบ้านหนองเม็กหมานแฮงเนาะจนพูนกระตาจ้ะ
แม่นครับ
มากับ สองอีสานบ้านฉันจ้ะแล้วก็มานจ้ะ
ให้เพิ่นพามาเนาะ
มานเพิ่นพามาแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็บ่ได้นำเฮ็ดกอปานใดจ้ะเฮ็ดกอกับเขา ทีหลังเพิ่นเนาะแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่จ้ะมา
แม่นครับ
พอเฮ็ดปัวก็มีแน่เฮ็ดผึ่งขาลายทางใต้ก็มีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดนาแลก็บ่หลายจ้ะพี่น้อง แต่ก็รวมๆกันแล้วก็ได้เต็มตาใหญ่จ้ะถือว่าหมานมาตรฐานแห่งจ้ะผลกับตาเลยจ้าผลงานของเฮา ผลงานของเฮาก็ถือว่าหมานสุดยอดเนาะ
แม่นครับผม
จนพูนกับตาจ้ะมาป่าบ้านน้องเมฆเปลี่ยนไม้เปลี่ยนพิกัด กะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยแม่เด้อจ้ะ กลับบ้านจ้ะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ